โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้ช่างเจี๊ยบก็ได้ขีดนะคะ ลายก่อนที่จะสักเนี่ยค่ะ ใต้ ซ้อนกับผมหนาตรงช่วงนี้นะคะ แล้วก็ขวัญด้านนี้นะคะ ลูกค้าจะมีความบาง แล้วก็วันนี้เก็บข้างในหมดเลยค่ะ เพื่อเวลาลูกค้าเสยผมนะคะ จะไม่เห็นนะคะ ผมบางอีกต่อไป แล้วก็มีฝั่งนี้ ลูกค้าจะน่าจะมีขวัญสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเกิดความบางตรงเฉพาะขวัญ แล้วก็ด้านหน้าช่างเจี๊ยบเก็บรวบหมดเลย วันนี้อันนี้คือความต้องการของลูกค้าเนาะ บางคนไม่อยากได้ทั้งหมดก็ได้ เอาเฉพาะจุดที่มันบางก็ได้ แต่ว่าอันนี้พอลูกค้าผมยาวค่ะ ก่อนหน้านี้ที่ลูกค้ามาประเมินก็คือผมยาวแล้วเวลาแบบปัดไปอ่ะจะเห็นความบางหลายจุดมาก แล้วทีเนี้ยวันนี้ก็เลยตัดสั้นมาให้ช่างเจี๊ยบนะคะ ดูว่าเนี่ยค่ะ เวลา เดี๋ยวพอสักเสร็จแล้วข้างในเนี่ยค่ะ จะดูแน่นเหมือนแบบมีผมอ่อนๆขึ้นเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูหลังทำเสร็จกันอีกทีนะคะโอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้ช่างเจี๊ยบก็ได้สักไรผมนะ ตรงช่วงขวัญตรงนี้นะคะ ช่างเจี๊ยบปิดแบบ ละเอียดมากๆ ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นเป็นเหมือนมีผมขึ้นมาเลย ทั้งๆที่ตอนแรกตรงนี้คือขาวนะคะ เป็นวงเลยนะคะ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ลูกค้ามีขวัญสองฝั่งนะ ช่างเจี๊ยบก็เก็บขวัญด้านนี้ เนียนมากๆ หาไม่เจอเลยว่า เคยมีผมบางตรงไหนนะคะ หาไม่เจอเลย เนี่ยค่ะ เห็นทั่วบริเวณก็คือเนี่ยค่ะ เห็นดำแบบนี้ เนี่ยช่างเจี๊ยบส่องให้เหมือนตอนแรกนะ ที่เริ่มสักก็คือ เห็นประมาณนี้ อันนี้ก็คือของลูกค้าเก็บตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ไปถึงข้างหน้าช่างเจี๊ยบเก็บให้หมดเลย ถึงข้างหน้าตรงเนี้ย ลูกค้าผมดูหนาไปหมดเลย เพราะลูกค้ากังวลเรื่องตอนเสยผมนะคะ กลัวดูแบบมีผมบางก็เลยให้ช่างเจี๊ยบเก็บหมด ก็บางคนอาจจะเก็บแค่ส่วนที่บาง ส่วนสอง สองขวัญตรงนี้ก็ได้ หรือว่าอยากเก็บหมดเหมือนลูกค้าท่านนี้ก็จะได้แบบเลิกกังวลเรื่องเวลาผมแสกด้านนี้แล้วจะแบบดูบางดูอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะช่างเจี๊ยบให้ดู คือเห็นแบบ เหมือนมีผมหนาจริงๆอะทุกคนแบบ ดูดีไปเลยนะคะ หายไปเลยเนี่ยค่ะ ช่างเจี๊ยบเก็บรายละเอียดข้างในเป็นอย่างนี้ นะคะ ข้างในเป็นอย่างนี้ เก็บเนียนค่ะ วันเดียวจบวันนี้ทำไปประมาณรวมๆไทยชาแล้วอยู่ที่สามชั่วโมงกับสี่ชั่วโมงนะคะ สามชั่วโมงครึ่ง เคสนี้นะคะ สักติดง่ายแล้วก็ เอ่อ เนี่ยค่ะ ตรงที่ไม่สักจะเห็นอย่างนี้ เออ ฉันจะเปิดให้ดู อันนี้ตรงที่ไม่สักจะเห็นเป็นหนังศีรษะขาวนี้คือ ไล่เริ่มไปเลย ตั้งแต่ตรงนี้ เริ่มสัก ฝั่งนี้ค่ะ จะเริ่มเห็นเป็นอย่างนี้ค่ะ ข้างในขาวๆจะหายไปเห็นไหมคะ จะเห็นเป็นเหมือนมีเส้นผมอยู่ข้างในค่ะ แทนนะคะ ซึ่งดูดีกว่า แล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นแน่นอน โอเค นี่ช่างเจี๊ยบให้เห็นจริงๆนะ ไม่แบบไม่ได้โกหกอะไรเลย จากรีวิวจริงๆ จากการทำเสร็จปุ๊บเลยค่ะ โอเค แต่ละคนจะใช้เวลาไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าอยู่ที่พื้นที่ขนาดก่อนจะทำก็ส่งภาพมาให้ช่างเจี๊ยบประเมินก่อน หรือจะมาประเมินหน้าร้านก่อนเหมือนลูกค้าท่านนี้ก็ได้นะคะ มาประเมินก่อนแล้วก็ค่อยไปเลือกหาวันที่เราแบบสะดวกแล้วค่อยนัดช่างเจี๊ยบจองคิวกันเข้ามาก่อนเนาะ มีการจองก่อนที่จะเข้า เพราะว่าหนึ่งวันช่างเจี๊ยบรับเคสเนี้ยยังสักไรผมอาจจะหนึ่งคนนะคะ แต่ถ้ามีลายเอ่อสัก skinhead อีกหนึ่งคนสามารถรับได้เพิ่มอีกหนึ่งเตียงนะคะ เพราะมีช่างสัก skinhead อีกคนหนึ่งนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ